ครับตอนนี้สวัสดีทุกคนนะครับ มาอยู่กันที่บริเวณตลาดสามย่านครับ ก็เป็นหนึ่งในโซนที่ได้รับความนิยมมากของจุฬาลงกรณ์นะ แล้วก็อันนี้คือสนามกีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็เป็นหนึ่งในย่านของกรมทรัพย์สินจุฬาครับ ก็คึกคักมาก แล้วก็สร้างความเจริญมากมายให้แก่กรุงเทพครับ แต่วันนี้เราจะมาดูอีกส่วนหนึ่งที่ เป็นโซนที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ความเจริญ และมีความเสี่ยงที่จะถูกรื้อถอนหรือทุบทิ้งครับ ก็เป็นหนึ่งในโซนที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของย่านนี้ก่อนที่จะ เป็นในแง่ของทางธุรกิจนะ ก็คือ ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองครับ ก็มีการนำมาทำเป็นสารคดีอะไรเพื่อให้เห็นคุณค่าของสถานที่แห่งนี้เยอะอยู่ครับ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงต่อการถูกรื้อถอนอยู่ดีนะ นี่ครับก็อยู่ข้างๆโครงการนี่นะครับ เป็นตึกคอนโดขนาดใหญ่สีฟ้านะครับนี่ฮะ แล้วก็ตรงข้ามกับสนามกีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เราจะมาดูกันว่ายังอยู่ไหมนะ นี่ครับก็สองนี้นะสนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็น่าจะเป็น exclusive เฉพาะนักศึกษาเขานะ สนามก็มีความอลังการยิ่งใหญ่นะ นี่ครับก็จะอยู่แถวนี้แหละครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะ ก็ตอนนี้ป้าย สัญลักษณ์ทางเข้าศาลนี่แทบไม่เห็นนะ เพราะว่าอยู่ท่ามกลางคอนโดใหญ่นะครับ ตรงไว้นั้นก็คือจะเป็นอุทยาน100 ปีนะ ก็ ท่ามกลางก่อสร้างครับ ก็ไม่รู้ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะโอ้แต่ก็ยังมีคนเข้าไปเยอะอยู่นะ โอเคก็ข้ามตรงนี้นะ นี่ครับก็จะเป็น ยังอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าครับ เปิด 8 โมงถึง 6 โมงครับ เวลาเคารพธงชาติเลยนะศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองครับ โหมารอบนี้ก็ ตึกก็สร้างมาเยอะแล้วครับ เป็นความเจริญนะ อันนี้ก็เป็น ความเป็นท้องถิ่นครับผม ก็ดูแล้วก็มีคนสนใจแล้วก็เข้ามาที่นี่กันอย่างไม่ขาดสายนะครับ ก็ เป็นพลังของประชาชนนะในการอนุรักษ์สถานที่ทางประวัติศาสตร์ครับ ไม่ให้ถูกรื้อถอนไป นี่ครับ เราก็เดินแบบ ทะลวงผ่านไซต์ก่อสร้างครับ เดิมที่ตรงนี้เป็นชุมชนนะครับ แต่ว่าก็เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง หลาย ๆ ด้านนะ ตรงเข้ามาก็จะเป็น ชีวิตใจกลางเมืองครับผม โอ้รู้สึกเหมือนมีงานเนี่ย ตกแต่งสวยครับ นี่ครับศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองฮะ ตรงกลางก็อลังการเลยนะเนี่ยโอ้โห แบบอยู่ท่ามกลางความเจริญฮะ ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองครับ นี่ครับก็ เป็นรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมนะครับ ประจำปี 2568 ครับ ก็เป็น ของสมาคมสถาปัตยกรรมสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ครับก็ แล้วก็มีภาพยนตร์สารคดีครับ ก็ได้รับรางวัลสารคดียอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นการแสดงถึงการอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้นะ ไหว้ก็ไหว้ได้8จุดนะครับ ประวัติก็นี่ครับยาวนานกว่า150 ปีครับ ก็สร้าง มาตั้งแต่ร.5 เลยนะ นี่ครับประวัติก็เห็นชัดเจนนะว่ากลุ่มของจุฬาครับก็จะพัฒนาที่ดินบริเวณนี้ครับ ก็เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้อง ความเป็นประวัติศาสตร์ท่ามกลางความพัฒนาครับ ปัจจุบันก็ คร่าวๆครับนี่ฮะ ก็เป็นที่รู้จักในนานาชาตินะครับ ก็มีการรณรงค์นะให้เป็นที่ รู้จักมากขึ้นให้มีการอนุรักษ์ต่อไปครับ ก็ ถือว่าต้องช่วยกันนะ ผมมาถ่ายทำวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยกันด้วยนะ ว่า ในการอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้นะครับผม นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศของ Local City จริงๆครับท่ามกลาง <laughs> ตึกสูงนะฮะ ไปเราเข้าไปกัน ก็จะมีน้องหมาด้วยนะ ก็ซื้อของไปไหว้เจ้ากันได้นะ เนี่ยมีน้องหมาน่ารักนะฮะเนี่ย นี่ครับก็เป็นสถาปัตยกรรมน่าจะตั้งแต่ปี 13ครับที่เราอ่านมาข้างนอกนะ ก็ต้องกราบจากข้างหน้าก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับดูร่องรอยสถาปัตยกรรมนะ แกะสลักด้วยแบบจีนสวยเลยครับ เข้าไปได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้านะระวังพื้นต่างระดับด้วย ก็จะเป็นมุมมองของความเป็นจีนในศาลเจ้าครับมีตึกสูงกับฉากหลังนะเป็นภาพความเจริญครับผม นี่ครับก็จะเป็น ศาลนะ นี่ครับโทษครับนี่ครับศาลเจ้าแม่ทับทิมครับที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ครับผม อิมังสัจจวังอธิษฐานนี้นะ ตกแต่งสวยงามครับ คนมาไหว้เยอะมากครับ ที่เดินอยู่เนี่ย8 จุดครับไหว้กันได้ยาวๆเลย มีเป็นเสื้อลายศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองด้วยนะฮะ ก็มีเสื้อขายแล้วก็มีหนังสือขายด้วยครับ ราคาอยู่ที่200 บาท เป็นความยากลำบากทางเรากุสามัญครับ เมื่อเทพไทยถูกไล่ที่ครับ นี่เลยนะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผม โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองครับ ใครสนใจก็มาได้นะ ประมาณนี้เลย